สลับมาดูบรรยากาศการเมืองกันบ้างเพราะวันนี้คึกคักนะครับอย่างในกทมเองคนที่ไปสมัครเป็นสสแบบเขตเองก็แห่กันไปพร้อมกับพรรคพร้อมกับทีมเชียร์ทางเพื่อไทยประกาศปักธงสู้ศึกเมืองหลวงครับขณะที่ภูมิใจไทยชูพูดแล้วทำ plus ครับ ศาสตราจารย์ดร.ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยพร้อมกับแกนนำนำผู้สมัครทั้ง 33 เขตของกทมไปลงสมัครเลือกตั้งนะครับพร้อมประกาศปักธงสู้ศึกเมืองหลวงโดยนโยบายที่ทำได้จริงโดยระบุว่าพรรคให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างภายใต้ปรัชญาลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสตอบโจทย์คนทั้งเมืองและพื้นที่เกษตรกรรมรอบนอก ขณะที่นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนได้นำทีมผู้สมัครทั้ง 33 เขตเช่นกันนะครับขึ้นรถแห่เคลื่อนขบวนออกจากศูนย์เยาวชนดินแดงมุ่งหน้าไปสู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยโดยผู้สมัครแต่ละเขตได้เริ่มชูหมายเลขและประกาศนโยบายทักทายประชาชน ทั้งนี้นายณัฐพงษ์ระบุว่าการเลือกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นจุดหมายก็เพื่อแสดงพลังเชิงสัญลักษณ์ในการปักหมุดชัยชนะและย้ำเจตนารมณ์ในการทำงานเพื่อประชาชน ฝั่งพรรคภูมิใจไทยกันบ้างครับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์และนางสาวสุภมาศอิสระภักดีนำผู้สมัครสสเขตกทมของพรรคประกาศความพร้อมปักธงในสนามเมืองหลวงย้ำความเชื่อมั่นในตัวผู้สมัครและนโยบายที่ทำได้จริงชูจุดแข็งพูดแล้วทำ plus ยืนยันว่าพรรคไม่ใช่ศูนย์รวมของบ้านใหญ่แต่เป็นศูนย์รวมของคนอาสาทำงานเพื่อแก้ภาระให้คนตั้งเป้าคว้าชัยชนะโดยเน้นแข่งกับตัวเองและพร้อมพิสูจน์ว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนกรุงเทพครับ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน